กาละแมที่ถูกต้องต้องอันนี้เลยโอ๊ยตายแล้วแม่ เหนียวนุ่มแต่ไม่เหนียวจนเกินไปไม่ติดฟันอร่อยอ่ะรสใบเตยอ่ะแล้วมันมีแบบใบเตยใส่งากับไม่ใส่งาในถุงเดียวกันเลยนะแต่ถ้าใครชอบไม่ใส่งาก็สั่งแบบไม่ใส่งาแต่ถ้าใครชอบใส่งาก็สั่งแบบใส่งาได้แต่โดยส่วนตัวเรากินทุกอย่าง สั่งคะมาเลย8 รสทั้งใส่งาและไม่ใส่งาเอาจริงรสชาติคือดีมากรสสตรอเบอรี่ ดู นุ่มมาก มีความสุขรสสตรอเบอรี่รสใบเตย รสมะพร้าวรสกาแฟ รสทุเรียน คล้ายๆกันเลยได้มา8 รสชาติในถุงหนึ่ง หนึ่งถุงให้มา60-70 ชิ้น ครึ่งกิโลอร่อยรสทุเรียน หอม อร่อยมากสั่ง รีบสั่งเลยโปรปีใหม่จัดไป วันนี้ถ้าซื้อวันนี้นะ129 บาทส่งฟรี เอาไปเลยหมดเนี่ย